เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตความพร้อม 2 แข้งดังก่อนเยือนเลสเตอร์ เจอร์เก้นคล็อปออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของโรเบโต ฟิร์มิโนและนาบีเกอิดาสองนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค หงแดงต้องการ 3 คะแนนจากเกมในถิ่น King Power Stadium เพื่อรักษาสถานภาพในการลุ้นท็อปโฟร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลต่อไปหลังจากที่พวกเขาต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นด้วยการเก็บชัยชนะ 6 นัดรวดส่วนเจ้าบ้านก็ต้องการชัยชนะเพื่อหนีการตกชั้น เจอร์เก้นคล็อปได้ออกมาพูดถึงความพร้อมของทีมโดยกล่าวกับสื่อว่า เฟมิโนและเกอิต้าจะยังคงไม่สามารถกลับมาลงสนามได้ในวันจันทร์นี้ในขณะที่ทั้งคู่จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวเยอรมันก็เชื่อว่ากองหน้าชาวบราซิเลียนจะกลับมาลงซ้อมกับทีมได้หลังจบเกมวันจันทร์และมีลุ้นที่จะได้ลงเล่นนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์ต่อหน้าเดอะค็อปในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าเพื่อเป็นการอำลาหลังจากค้าแข่งกับทีมมานาน 8 ปีเต็ม เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เปิดอกจังหวะแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุดในใจของตนคือจังหวะที่ผ่านให้กับอาริซงโขกทำประตูในเกมกับเวสต์บรอมวิชในช่วงปี 2021 โดยมองว่าหลายคนไม่ให้ความสำคัญกับมันมากนัก แบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลกล่าวว่าจังหวะที่ตนผ่านให้กับอาริซงเบเกอร์ทำประตูได้ถือเป็นลูกแอสซิสต์ที่ตนชื่นชอบมากที่สุดหากนับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีก จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2021 โดยตอนนั้นสกอร์เสมอกันอยู่ที่ 1-1 และเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยการแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน แต่แล้วในนาทีที่ 5 ของการทดเวลาบาดเจ็บอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดลูกเตะมุมมาให้อลิซงเบเกอร์โขกเข้าไปจนทำให้หงแดงชนะหวุดหวิด 2-1 แอสซิสต์จังหวะโปรดของผมคงจะเป็นจังหวะที่ผ่านบอลให้กับอาลี จริงอยู่ว่าในด้านเทคนิคแล้วนั้นมันอาจเป็นจังหวะแอสซิสต์ที่ง่ายที่สุดเพราะมันเป็นการเปิดจากลูกเตะมุม แต่มันเป็นจังหวะที่สำคัญมากๆทำให้จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ผมคิดว่าคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับช็อตนั้นมากเท่าที่ควร มันไม่ค่อยได้รับความสนใจมากเท่าไหร่ทั้งๆที่มันเป็นประตูที่สำคัญกับเรา แต่ถ้าจะให้ผมโกหกเพื่อให้มันดูดีขึ้นแล้วผมก็คงจะต้องบอกว่าผมตั้งใจจะเปิดให้กับอาลี่ตั้งแต่แรก แต่ที่จริงผมไม่ได้เล็งเอาไว้แบบนั้น แต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นการผ่านบอลที่ดีเลยนะมันเป็นประตูที่พิเศษมากๆที่จริงเมื่อวันก่อนผมก็เพิ่งพูดถึงเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมทีมของผมไป ทางเดียวที่จะทำให้มันเป็นประตูที่ดูดีกว่าเดิมก็คือมันจะเป็นลูกที่ทำให้เราได้แชมป์ ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลต่างส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของชองแคลร์โตดิโบปะการังหลังของนีส ปะการังหลังชาวฝรั่งเศสโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในลีกเอิงฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นไปแล้ว 30 นัดรวมทุกรายการ ด้วยวัยเพียง 23 ปี โตดิโบ คือหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดสำหรับตำแหน่งปะการังหลังตัวกลาง และมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรในพรีเมียร์ลีก ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่า แมวมองจากนิวคาสเซิล แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลได้เข้าร่วมชมเกมระหว่างนีซกับแรนเพื่อติดตามผลงานของโตดิโบ เซนเตอร์แบ็กรายดังกล่าวมีค่าตัวอยู่ที่ 39 ล้านปอนด์และอาจได้ย้ายไปยังสโมสรชั้นนำในซัมเมอร์นี้ แมนยูต้องเผชิญกับวิกฤตเกมรับ ขณะที่วารานและมาร์ติเนสไม่ได้ลงสนาม พวกเขาอาจมองหาโตดิโบเป็นกำลังเสริมในซัมเมอร์ อนาคตของแฮร์รี่แม็กควายยังดูคลุมเครือ เนื่องจากได้รับโอกาสลงสนามน้อยมากในฤดูกาลนี้ แถมทั้งที่ฟิต แต่ลุค ชอว์ก็ถูกเลือกใช้งานก่อนเขาด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลก็พร้อมจะท้าทายผีแดง หลังจากเซ็นสัญญาสเวนบอตมันมาจากลีกเอิง พวกเขาก็สามารถกลับเข้าสู่ตลาดฝรั่งเศสได้อีกครั้ง ด้านลิเวอร์พูลการจบท็อปโฟร์อาจเป็นอุปสรรค แต่ขณะที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าโตดิโบจะมาแทนที่เฟอร์กิลฟานไดหรืออิบราฮิมาโกนาเต้ในฤดูกาลหน้าหรือไม่